คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณปายจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่คุณปายได้เจอตอนที่เข้าไปพัก ห้องพักที่ตัวเองไม่ได้เลือกครับ จนได้เจอกับเรื่องหลอนๆเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่ผ่านมา ชั้นบนว่างนะคะ มาอีกแล้ว แนวนี้มาอีกแล้ว มาติดตามฟังเรื่องนี้กัน เป็นสายที่สามกับสายของคุณปายกันเลยครับ สวัสดีครับคุณปาย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมีการสลับสับเปลี่ยนกันกระโดดกันแบบ เยอะมากนะ จากสายสายเจ็ดมาเป็นสายสามเนี่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่มีการสลับสับเปลี่ยนกัน
ค่ะ
เออ คุณปายตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่อตอนนี้ไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ไม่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 ระบุเหรอ
เอ่อมามาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวอยู่ที่ภาคอีสาน
อ่า อากาศเย็นดี
ค่ะ หนาวค่ะ ตอนนี้หนาว
อือหือ
แต่เมื่อกลางวันร้อนค่ะ
อือหือ อันนี้คือไปเที่ยวหมายถึงว่าไปเที่ยวพักผ่อนเลยใช่ไหม
อ่ามาทำงานด้วยค่ะ มีงานแล้วก็เลยพักผ่อนด้วยเลย
อ๋อโอเคนึกว่าไปเที่ยวแล้วจะมาเล่าเรื่องผีด้วย
<laughs>
<laughs> นะฮะ คุณปายกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังเลยค่ะ
สดนี่จบรายการไหม
จบค่ะ พอจบก็เปิดแห้งฟังต่อ
โห สุดยอด ไม่ดับไม่นอนเลยเหรอ
<laughs> ไม่นอนค่ะ ฟังเปิดกล่อมคนที่บ้านด้วย
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
ฟังยันหว่างแล้วก็เปิดแห้งฟังต่อ
ใช่ค่ะ
เอ อ ทีนี้เนี่ยจะมีเรื่องตัวเองของตัวเองเอาไว้ฟังละ
ใช
อ่า เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วแน่นอนว่าสถานที่ที่
่
มันเกี่ยวกับที่พักเนี่ย เราจะไม่พูดถึงไม่ไม่ระบุชื่อเลยนะ
ค่ะ
เออ ชั้นบนว่างนะคะ มาอีกแล้วแบบนี้มาอีกแล้วเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ เรื่องนี้อะค่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นไปได้มีการจัดอีเวนต์การประกวดประเภทหนึ่งค่ะ
อืม
เราก็จะต้องมีการเตรียมที่พักให้กับทีมงานสปอนเซอร์แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานนะคะเป็นจำนวนยี่สิบแปดห้อง
ครับ
ค่ะตอนนั้นก็เลย ต้องหาที่พักแล้วก็มันด้วยความที่ว่ามันใกล้ที่จะถึงวันงานแล้วไปเองก็ เตรียมงานไม่ทันด้วยก็เลยใช้แฟนนะคะ
อืม
เอ่อช่วยหาที่พักให้หน่อยได้ไหม
ครับ
ทางแฟนก็เลยไปหาที่พักให้ค่ะ
อืม
เขาก็หายไปสักพักหนึ่งอะค่ะก็มีส่ง contact มาให้เยอะมากอะค่ะแต่ว่า ด้วย rate ราคามันค่อนข้างที่จะสูงไปก็เลย
อืม
บีบแฟนไปใหม่ว่า ขอในราคาที่มันไม่เกินห้าร้อยบาทต่อคืน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือขอไม่มีผีไม่มีประวัติ
โอ้โห โอ
เพราะว่าใช่เพราะว่าปายอะค่ะเป็นคนที่
้ อ่า
กลัวกลัวผีมากๆแล้วแฟนเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าปายเป็นคนที่ขี้กลัวค่ะ
อืม อืม
สักพักหนึ่งก็ได้ contact ที่หนึ่งมาค่ะซึ่งต้องบอกว่าสถานที่ที่พักที่นี่อะค่ะ
ครับ
ใกล้กับที่จัดงานเลย
อืม
ปายก็มีการโทรดีลกับทางที่พักทันทีค่ะ
ครับ
ตอนนั้นต้องบอกว่าปายตัดสินใจที่จะเอาที่นี่ทันที เพราะว่าในเรื่องของการต่อรองราคาค่ะ ปายได้มาในราคาที่มันถูกใจมากและไม่เกินงบเลย
อ่า บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ค่ะ สามร้อยยี่สิบบาทต่อคืนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะเราเราตั้งไว้ห้าร้อย
ค่ะ
เขาให้แบบยี่สิบแปดห้อง เอาไป
ใช่ค่ะแต่ว่า
สามร้อยยี่สิบพอ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนที่ต่ออะค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้คิดว่าเขาจะให้นะคะ
เออ
ก็แต่ว่าเขาตกลงที่จะให้เหมือนกัน ก็เลยโอเค โอนจองทันทีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ พอถึงวันงานนะคะอ่าไม่ใช่ค่ะ พอถึงวันที่จะต้องเข้าพัก ก็คือก่อนวันเริ่มงานหนึ่งวัน
ครับ
น้องๆทีมงานสปอนเซอร์ ผู้เข้าร่วมต่างๆ ก็มีการรับกุญแจที่ล็อบบี้ขึ้นที่พักกันเรียบร้อย
ครับ
แต่ว่าตัวปายเองอะค่ะ จะไปถึงประมาณตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงหัวค่ำอะค่ะ ประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ไม่ไม่แน่ใจ
อา อา
พอปายไปถึงมันเหลืออยู่แค่สามห้องสุดท้าย ปายก็เลยเลือกที่จะรับกุญแจมาหมดทั้งสามห้อง
ครับ
โดยที่ตอนนั้นนะคะ ตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่แล้ว ก็เลยเลือกเลขที่มันสวยที่สุด
อืม
แล้วก็พยายามเลี่ยงเลขอาถรรพ์ต่าง
ไอ้พวกลงท้ายหนึ่งสามอะไรพวกนี้ไม่เอาแน่ๆ
ๆอ่าใช่ค่ะ ไม่เอาเลยค่ะ
เออเออเออ
ก็ได้เลขที่ตัวเองรู้สึกพอใจที่สุดแล้ว ก็เลยเดินขึ้นไปบนที่พักกับลูกชายค่ะ
เลขอะไรครับ
โอ้จำไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าใช่ค่ะ
จริงป่ะ
แต่ว่าเลขสวยค่ะ
อืม
เลขไม่ไม่ใช่เลขไม่ดีเลย
อ่า
ค่ะเพราะมันดีที่สุดชั้นสามค่ะ
ชั้นอะไร ชั้นสามสามศูนย์เก้าอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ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 
ค่ะ
ครับ
ไปก็ไปกับลูกชายค่ะวัยสามขวบ
ครับ
ตอนนั้นน้องกำลังพูดพูดเก่งค่ะเห็นอะไรก็พูด
ครับ
พอถึงห้องพัก ตอนที่ไขกุญแจเข้าไปแล้วก็ผลักประตูเข้าไปอะค่ะ
อืม อืม
สิ่งแรกที่รู้สึกคือมันมีลมเย็น เย็นแบบเย็นเยือกเย็นเหมือนเราเปิดประตูตู้เย็นนะคะ
อืม
ปะทะตัวเราทันทีเลย
อืม
พร้อมกับมีกลิ่นสาบกลิ่นอับ
โอ้โห
แต่ว่าตอนนั้นนะคะตัวปายไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะคิดว่าเป็นแรงลมที่ผลักประตู
อืม
หรือไม่ก็อาจจะเป็นลมประตูข้างหลังที่มันปะทะมา เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าประตูทางเข้าอะค่ะ มันอยู่ตรงกับประตูหลังห้อง
ครับ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นลมจากตรงนั้น
อืม
ก็เก็บสัมภาระกันเรียบร้อยก็พาลูกลงมากินข้าวสังสรรค์กับ
อืม
ทีมงานที่หน้าที่พัก
ครับ
ค่ะ พอสักพักหนึ่งก็มีกลุ่มสุดท้ายค่ะ ที่เดินทางมาถึงที่เขาจะต้องมารับกุญแจกลับไป
ครับ
ปายก็ให้กุญแจไป กลุ่มนี้ค่ะเป็นสาวประเภทสองปายจะเรียกเขาว่าแม่บูมกับแม่กรนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็รับกุญแจกันไปได้สักพักหนึ่งผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้ค่ะ
อา
ก็มีไลน์ส่งเข้ามาหาปาย
อา
ส่งข้อความมาว่า ขอเปลี่ยนห้องได้ไหม
เออ
พร้อมกับรูปภาพประกอบประมาณ สามสี่ รูปค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นปายเปิดรูปดูสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือ มีลักษณะ คล้าย คราบสีน้ำตาลค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าจากตัวปายเองมองอะค่ะมันก็ลักษณะคล้ายกับรอยเลือดจริงๆอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีรอยถลอก
อืม
เหมือนรอยขีดข่วนบนผนังประมาณ สามสี่ จุด
รอยขีดข่วนบนผนังและไอ้คราบสีน้ำตาลมันอยู่ตรงไหน
อ่าผนังเหมือนกันค่ะ
โอ้ อืม
แล้วก็เลื่อนรูปถัดไปก็เป็น เหมือน คราบ สีน้ำตาลบนผ้าปูที่นอนนะคะ
หือ
เหมือนมันจางๆเหมือนซักไม่ออก
ครับ
พอปายเปิดดูตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาไม่เช็คหรอเขาไม่ดูความสะอาดหรอเพราะปกติที่พัก
อืม
น่าจะเช็คหน่อยแต่ด้วยความที่แบบตัวเองได้มาถูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยอาจจะคิดว่าโอเคเขาอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะว่าจำนวนห้องที่ใช้อ่ะก็เยอะด้วย
อืม อืม
ค่ะ ปายก็เลยแจ้งแม่บุญกับแม่กรไปว่าเดี๋ยวปายติดต่อกลับนะปายขอแจ้งกับทางผู้ดูแลก่อนว่า เขาพอมีห้องที่จะเหลือว่างไหม
ครับ
ปายก็เลยติดต่อกับทางผู้ดูแลพร้อมกับส่งรูปภาพประกอบไปด้วยค่ะว่า
ครับ
ทางทีมงานนะคะได้เจอ ลักษณะนี้
อืม
ผู้ดูแลเขาก็ตอบกลับมาเหมือนเขาจะโทษว่า เป็นการเปื้อนประจำเดือนหรือเปล่า
อา
อืมปายก็รีบแย้งกลับไปทันทีเลยค่ะว่าอ่าเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าผู้เข้าพักเป็นสาวประเภทสองค่ะ
อืม
แล้วรอยเลือดมันก็เป็นรอยเลือดที่เป็นเหมือนเป็นคราบน้ำตาลนะคะ
รอยเก่า
มันจางแล้วใช่ใช่ค่ะ
ใช่ เออ
ปายก็เลยบอกว่าทางเราไม่โอเคอะค่ะที่จะต้องนอนกับรอยเลือดมันไม่มีใครสบายใจอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เขาก็เลยตอบปายกลับมาว่าขอเวลาเช็คห้องว่างสักครู่นะคะ
ครับ
หายไปพักหนึ่งค่ะ เขาก็ติดต่อกลับมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเปิดชั้นห้าให้หนึ่งห้องค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมารับกุญแจที่ล็อบบี้ได้เลย
ครับ
ค่ะปายก็แจ้งแม่บุญกับแม่กรว่าเดี๋ยวไปรับกุญแจห้องใหม่กันนะ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปที่พักกันได้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนห้องนะ
อืม
ค่ะ ตอนนั้นนะคะปายกับ ลูกอะค่ะก็ยังกินข้าวกับทีมงานอยู่แล้วปายก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะชื่อเจ
อืม
ปายก็เลยคุยกับเจค่ะว่าเจแม่บุญกับแม่กรอะ เขาขยับห้องพักไปอยู่ที่ชั้นห้า
ครับ
เดี๋ยวเราอะขึ้นไปคุยงานแล้วก็คุยเอ่อไปลองชุดราตรีกันข้างบน
อืม
ค่ะเพราะว่าไปใช้ชุดของแม่บุญกับแม่กร
ครับ
ก็กินกันเสร็จค่ะพากันเดินขึ้นไปสามคนมีปายมีเจแล้วก็มีลูกชายค่ะ
อืม
ตอนที่เราเดินขึ้นมาถึงชั้นที่ห้าค่ะ ทางด้านขวามือที่มันจะเป็นบันไดขึ้นต่อไปชั้นที่หก
อืม
มันถูกล็อกค่ะด้วยลูกกรง
อืม
แล้วก็มีกุญแจล็อกปิดไฟมืดสนิทเลยค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ปายกับเจเป็นคนที่กลัวกันมากๆค่ะก็เลยต่างคนต่างไม่พูดแต่ว่าก้มหน้าแล้วก็รีบเดิน
ครับ
ทีนี้พอเดินถึงห้องแม่บูมกับแม่กรกันเรียบร้อยแล้วเราก็มีการคุยงาน คุยรายละเอียดต่างๆกัน
อืม
สักพักหนึ่งค่ะ ลูกชายเดินไปหยิบส้ม มาหนึ่งลูก
อืม
น้องเดินไปที่กลางห้องค่ะ
อืม
แล้วก็คั้นลูกส้ม จนน้ำของส้มอะค่ะมันหยดลงที่พื้น
ครับ
ด้วยความเป็นแม่ค่ะเห็นแบบนั้นน่ะมันก็วีนนะคะ
เออ
ก็เดินไปดุลูกเลยว่าทำไมทำแบบนี้มันเลอะเทอะ
เออ
สิ่งที่น้องเขาตอบสวนปายมาคือ ก็พี่เขาอยากกินนะแม่
อุ้ย เด็กสามขวบนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นนะคะแต่ว่ามันเอะค่ะว่าพี่ที่ไหนอยากกินเพราะว่าในห้องเขาคุยงานกันอยู่
เออ ครับ ครับ
และใครเขาจะไปอยากกินที่พื้น
เออ
ค่ะ ก็ คุยงานกันต่อค่ะก็เช็ดอะไรกันเรียบร้อยทีนี้พอถึงช่วงที่จะต้อง ลองชุดราตรีอะค่ะ
อืม
ปายกับเจก็ลองกันคนละชุด น้องอะค่ะก็เดินไปหยิบ ท่อนบนของชุดราตรีที่มันจะมีแค่ส่วนเสื้อค่ะ
ครับ
แล้วเอามาทาบกับตัว
ครับ
แล้วน้องก็เดินไปส่องกระจกแล้วก็หมุนไปหมุนมา ปายก็เลยหันไปมองน้องแล้วน้องก็หันมามองกลับ
ครับ
สิ่งที่น้องพูดกับปายก็คือ แม่หนูสวยปะ
เออ
ทุกคนในห้องก็พากันขำค่ะว่าเฮ้ยลูกแกเป็นหรือเปล่าแกได้ลูกสาวหรือเปล่า
เออ เออเออ
ตอนนั้นขำขำทุกคนในห้องขำกันหมดเลยเพราะว่าลักษณะของน้องอะค่ะก็คือ
เออเออ
ทาบชุดไปทาบชุดมา
ครับ
แล้วก็มีการแบบเดินเดินไปเดินมาด้วยค่ะเหมือนเขาจะเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ พอสักพักหนึ่งแม่กรก็พูดขึ้นมาว่า ลืมชุดราตรีไว้ที่รถหนึ่งชุดต้องลงไปเอา
ครับ ครับ
ปายเลยบอกว่าเอาน้องไปด้วยได้ไหมเพราะว่าลักษณะของน้องตอนนั้นคือน้องดูอยากที่จะออกจากห้องมาก
เออ
อยากที่จะลงไปข้างล่างมาก แต่แม่กรนะคะเขาตอบปายกลับมาด้วยสีหน้าที่นิ่งมากๆเลยแล้วก็พูดว่าไม่
ครับ
ที่เนี่ยมันแรงไม่ควรเดินไปเดินมาอยู่ที่เนี่ยดีแล้ว
เออ เออ
ต้องบอกก่อนว่าแม่บูมกับแม่กรเขาเป็นคนที่มีเซนส์ค่ะ
ครับ
เขาจะสามารถสัมผัสอะไรต่างๆได้แต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้พูดอะค่ะว่า
อืม
เขาสัมผัสอะไรได้ไหม
ครับ
ค่ะ ก็ผ่านไปสักพักนึงมี สายจากทีมงานของปายโทรมาค่ะว่า ต้องการยืมโน้ตบุ๊กของเจ ซึ่งปายกับเจอะค่ะ ก็ต้องลงไปเอาโน้ตบุ๊กกันที่ชั้นสามเพราะว่าพักอยู่ชั้นเดียวกัน
ครับ
ตอนนั้นก็เลยฝากลูกไว้กับแม่บูมที่ชั้นห้า
อืม
พอเดินออกมาจากห้องอะค่ะ มันจะต้องผ่านตรงที่ถูกล็อกอะค่ะ ที่จะขึ้นไปชั้นหก
ครับ ครับ
ใจอะค่ะ มันกลัวนะคะ เพราะว่าเป็นคนกลัวผี แต่อีกใจอะค่ะ มันมันอยากรู้อะค่ะ ว่าล็อกทำไม
อืม
ปิดไฟทำไม
อืม
สุดท้ายอะความความดื้อค่ะ ความอยากรู้อยากเห็นมันชนะความกลัวค่ะ
อ่า
ปายก็เลยเงยหน้ามองขึ้นไปที่จุดพักบันไดชั้นหก สิ่งที่ปายเห็นนะคะ มันเป็นรูปร่างของเงาคน
ครับ
นั่งกอดเข่า
เออ
ลักษณะคล้ายกับก้มหน้า แล้วก็มีการเงยหน้าขึ้นมาเหมือนเงยหน้าขึ้นมาดูปายเหมือนกันนะคะ
อ่า
ปายก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นนะมันใช่ไหมก็เลยเพ่งไปอีก
อ่า
ทีนี้ลักษณะค่ะ มันเป็นเงาคนใช่แน่ๆ แต่เขาอะค่ะ มีการก้มหน้ากลับไปอีก แล้วก็เหมือนเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ แล้วคราวนี้คอตั้งตรงเลยค่ะ
อ่า
จ้องมาที่ปายอีก พอปายเห็นนะคะก็เลยรีบก้มหน้าแล้วก็รีบจ้ำจ้ำจ้ำเดิน ทางตัวเจอะค่ะ เขาไม่ถามปายเลยว่าปายเห็นอะไรหรือเปล่า เขาก็รีบวิ่งค่ะ รีบวิ่งตามเลย
ไอตอนที่เห็นคนนั่งอะครับ
ค่ะ
ความชัดมันขนาดไหนเพราะว่ามันมันปิดไฟอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
มันเห็นเป็นรูปร่างเป็นเงาค่ะเป็นเงาลักษณะเงาคนนะคะแต่ไม่สามารถระบุได้เลยอะค่ะว่าเงาคนผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ เออ แต่เป็นเงาคน
ผมสั้นหรือผมยาวใช่ค่ะ
เงาคนแน่ๆอุ้ย
ใช่ค่ะเป็นรูปร่างคนเลย
โอ้โอ้
ค่ะ ก็พอลงมาถึงชั้นสามค่ะ ปายก็กำลังเอ่ยปากจะพูดค่ะว่าปายเห็นอะไร
อืม
เจเขาก็แย้งขึ้นมาค่ะว่าห้ามพูดไม่ต้องพูดนะ
ครับ
ปายก็เห็นตอนนี้เพื่อนคือลักษณะเขาเหมือน อ่า เรียกว่าเป็นอาการแพนิคอะค่ะ ก็คือสั่นกลัวหน้าตาตื่นเลย
อืม
ปายก็เลยโอเคงั้นไม่พูดก็คือไม่ไม่พูด แล้วก็เอาของไปให้ทีมงาน
ครับ
ทีนี้อะค่ะปายเอาลูกไว้ข้างบน
อืม
ไม่ได้เอาลงมาด้วย มันก็ต้องกลับขึ้นไปรับน้องอีก
ครับ
ก็เลยกลั้นใจค่ะ บอกเจขึ้นไปรับน้องกัน จังหวะที่ขึ้นไปอีกรอบนี้ก็คือไม่มองแล้วค่ะแต่เลือกที่จะวิ่งกัน
อ่า อ่า
วิ่งผ่านจุดนั้น เปิดประตูเข้าไปในห้องค่ะ
ครับ
บทสนทนาตอนนั้นปายไม่แน่ใจว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันอยู่
อืม
แต่สิ่งที่ปายได้ยินนะคะ แม่กรเขาพูดว่า เนี่ย ไม่เห็นเหรอ นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ข้างบนนั้นน่ะ
เออ
อืม ปายก็เลยรีบพูดขึ้นมาเลยค่ะว่า
เออ
แม่เงาข้างบนใช่ปะ
เออ
เขาก็แบบอืม
เออ
แต่ปายอะค่ะไม่กล้าถามต่อว่าลักษณะเงาที่เขาเห็นน่ะเป็นยังไงเพราะว่าตัวเองเป็นคนขี้กลัวกลัวกลัวมากๆกลัวชนิดที่ว่าปิดไฟนอนไม่ได้หลับตาสระผมไม่ได้แบบนั้นนะคะ
ครับ อืม
ก็เลยเลือกที่จะไม่ถามต่อเพราะกลัวคำตอบ
อืม อืม
ค่ะ ทีนี้พอคุยงานรับน้องเสร็จ ก็เลยคุยกับเจว่าเจคืนนี้ขอไปนอนด้วยนะ
ครับ
เพราะว่านอนห้องไม่ได้แล้วแหละมันด้วยจินตนาการของเราสิ่งที่เราเห็นนะคะมันจะพาให้เราไม่ได้นอนแล้วก็มีงานเช้าด้วย
ครับ
ก็พากันไปนอนอัดอยู่ที่ห้องเจอยู่ประมาณ สามสี่ คนค่ะ
อืม
ได้นอนกันก็ตีสาม เช้ามาค่ะต้อง ตื่นขึ้นไปแต่งหน้าที่ชั้นห้าเหมือนเดิม
ครับ
ก็ขึ้นไปค่ะปกติไม่มีอะไรเพราะว่ามันเช้าแล้ว ทีทีเนี้ยตอนที่มันเช้าเนี่ยก็กล้าค่ะกล้าที่จะมอง
ครับ
ก็เงยขึ้นไปมองมันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
ไม่มีสิ่งของไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย พอมาถึงในห้องเนี่ยปายเจอน้องคนหนึ่งที่เป็นผู้เข้าร่วมงานนะคะ
อืม
ก็เข้าพักอยู่ที่นี่เหมือนกันปายก็เลยแกล้งถามน้องว่าเมื่อคืนนอนสบายไหมที่พักที่นี่ดีหรือเปล่า
ครับ
สิ่งที่น้องเขาตอบอะค่ะก็คือ แม่ เมื่อคืนน่ะหนูไม่ได้นอนกันเลยนะ
เออ
มันมีเสียงเคาะเสียงน้ำไหล
เออ
เสียงทุบอะไรก็ไม่รู้อะ หนูว่าที่เนี่ยมันแปลกๆนะแม่
ครับ
ค่ะแต่ว่าตัวปายไม่ได้ตอบอะไรต่อนะคะเพราะว่าปายไม่รู้ว่าตัวน้องเขาจะพักที่นี่ต่ออีกคืนหรือเปล่า
ครับ
ค่ะก็ ผ่านวันงานไปเรียบร้อยค่ะ
อืม
ปายจะต้องคืนกุญแจเพราะว่าวันงานปายลืมคืนกุญแจเขา
ครับ
เขาก็มีการถามปายย้อนหลังเขาว่าห้องอ่ะ มันมีห้องนึงที่หมอนหายไป
อืม
ปายก็เลยบอกว่าอ๋อมันไปอยู่รวมกับห้องนี้ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ ปายนอนกันไม่ได้
ครับ
ที่เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม
ซึ่งปกติอะถ้าเราถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางที่พักถ้ามันไม่มีอะไรเขาควรจะตอบที่ว่ามันไม่มีอะไรค่ะ
ใช่ใช่
แต่สิ่งที่เขาถามไปคือแล้วเมื่อคืนคุณปายเจออะไรคะ
อ้าว
ค่ะปายก็เลยแล้วมันมีอะไรหรือเปล่าคะเพราะว่าตัวปายเองก็ยังไม่กล้าพูดกลัวแบบว่า
ครับ
เอ้ยเขาจะหาว่าเราคิดไปเองอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปายก็เลยพูดไปแค่ประมาณว่าเออก็นอนกันไม่ได้หลายห้องอะค่ะเหมือนจะถูกกวนกันหลายห้องเลย
อืม อืม
เขาก็เลยหัวเราะมาแบบแห้งๆค่ะ <laughs> แบบ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณปายแบบว่าไปรู้อะไรมาหรือเปล่าคะ
ครับ
อืม คำว่าไปรู้อะไรมาหรือเปล่าตอนนั้นปายยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ๊ะหรือว่ายัง
อืม
ยังไม่ได้อะไรอะในในใจปายตอนนั้นอะมันคิดอยู่แค่ว่า
อืม
เขากลัวเราไปอ่านรีวิวอะไรมาหรือเปล่าว่ารีวิวที่พักไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับครับ
ค่ะก็เลยไม่ได้มีการสอบถามอะไรต่อ
อืม
แต่ว่าผ่านไปได้ สามสี่ วัน เรื่องสิ่งที่ปายเห็นนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆมันกวนใจปายทำให้ปายคิดถึงเรื่องเนี้ยตลอดเวลาเลย
อืม ครับ
เลยตัดสินใจเอาชื่อที่พักไป search อินเทอร์เน็ตดูอะค่ะ
เออ
มันมีการถูกเปลี่ยนชื่อไป สองถึงสาม ครั้ง
อา
มันก็เลยไม่เจอรีวิวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ปายก็พยายามหาพยายามดูประวัติดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีไม่ขึ้น
อืม
ทีนี้ก็เลยไปสืบเอาเองเลยค่ะ
ครับ
สรุปแล้วเรื่องอะค่ะ ได้มาว่า
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นที่พักรายวัน มันเป็นอพาร์ตให้เช่าราย อพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายเดือนมาก่อน
ครับ
มีสาวประเภทสองคนหนึ่งค่ะ พักอาศัยอยู่ที่ชั้นห้า
เออ
พบรักกับ หนุ่มลูกเจ้าของโรงงานน้ำแข็งค่ะ
ครับ
แต่ว่าถูกกีดกันด้วยเพศสภาพด้วยอะค่ะ
อืม
ก็ได้มีการกรีดข้อมือ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ว่าเขาจะมีการตะเกียกตะกายอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ระบุระบุแค่ว่ามันเขาบอกที่ปายไปสืบมามันมีแค่ว่า เออมันมีคราบเลือดป้ายอยู่เต็มผนังห้องเลย
ครับ
ค่ะ แต่เขาไม่ได้เสียชีวิตที่ชั้นห้านะคะ
อืม
เขาเลือกที่จะขึ้นไปที่ชั้นหกค่ะ
อืม
ตรงที่พักบันได
เออ
ค่ะ ตรงนั้นมันจะมีหน้าต่างอะค่ะที่จะเป็นช่องลมที่เหมือนเปิดได้
ครับ ครับ
เขากระโดดลงมาจากตรงนั้นนะคะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
เออ
ตกลงมาตายที่หน้าโรงงานน้ำแข็งของหนุ่มคนรักค่ะ
โอ้โฮ แสด อื้อฮือ ขนลุกว่ะ เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าโรงแรมที่ไปพักกันก็ข้างหลังมันเป็นโรงงานน้ำแข็งกันจริงๆอะค่ะ
อื
อืม
ม ครับ
ค่ะ เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ่อ ปกติเนี่ยผมจะฟังเรื่องเล่าจากคนที่ไปพักจาก ส่วนมากจะเป็นคนไปทำงาน จะมีเหมือนกับเป็นคนจัดอิเวนต์
ค่ะ
หรือเป็นคนจัดงานเนี่ย เขาไปหา ไปหาที่พักมา อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นไม่กี่ครั้งนะที่ผมได้คุยกับคนที่หาที่พักเองเลย <chuckles> แล้ว แล้วก็ให้คนไปพัก คือให้คนที่ไปทำงานด้วยไปพัก
ใช่ค่ะ
เหมา ยี่สิบแปด ห้อง
ค่ะ
ตั้งไว้ว่าห้องละไม่เกิน ห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ต่อไปต่อมาคุยไปคุยมาได้ สามร้อยยี่สิบ มันถูกมากเลยนะ
<chuckles>
คือเขา
ใช่
คือต่อทีเดียวเขาให้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ พอ ก็พูดราคานี้เลยอะค่ะ
บอกว่า สามร้อยยี่สิบ ได้ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่า
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ทันทีเลย
เฮ้ย หรือว่าเขาก็เหมือนโทษนะ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือกำขี้ดีกว่ากำตด อาจจะไม่ค่อยมีคนไปพักอยู่แล้วก็ได้
อาน่าจะประมาณนั้น
อยู่ๆมีคนมาเหมา ยี่สิบแปด ห้อง ก็ห้องละ สามร้อยยี่สิบ พักทั้งหมดในสองคืน มันก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เรื่องของไอ้ผ้าเพอที่มันไม่สะอาด ผมว่าเขาคงไม่ได้ว่านะ คืออาจจะไม่มีคนที่มาพักแน่นขนาดเนี้ย การเตรียมของหรือว่าผ้าเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่พอ ก็เลยต้องไปเอาผ้าเก่าๆ ที่ ที่มันเคยมีอะไรก็ไม่รู้อะ เอามาปูให้แก้ขัดไปก่อน
อือ ๆ อาจจะใช่ค่ะ
ถูกป่ะ
ค่ะ
เออแล้วลูกอ่ะ ลูกเราคือ หลังจากที่ออกมาจากตรงนั้นคือไม่มีอะไรแปลกๆแล้วใช่ไหม
อ่าไม่มีค่ะไม่เป็นอ้อปายลืมเล่าเล่าเล่าไปจุดหนึ่งคือ
อืม อืม ครับ
มีจุดหลังจากที่น้องลองชุดราตรีเสร็จอะค่ะ
อืม
น้องอะไปหยิบถุงขนมแล้วก็เอามาวางไว้กลางห้องค่ะ
อืม อีกแล้ว
ใช่ค่ะแต่สิ่งที่มันตกใจคือน้องอะค่ะนั่งยองๆแล้วก็เอามือจก
เออ
กินเข้าปากแบบมูมมามยัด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 อะค่ะ
เออ
สิ่งที่ปายเห็นน้องตอนนั้นแล้วก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาเพราะว่าภาพที่ปายเห็นนะคะพี่แจ็คให้นึกถึง หนังที่เราเคยดูที่เป็นสัมภเวสีจกกินของเซ่นไหว้อะค่ะ
เออ เออซึ่งน้องไม่เคย
น้องทำท่านั้นเลย
น้องไม่เคยมีพฤติกรรมแบบแบบนั้นมาก่อน
ไม่ค่ะไม่เคยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
เออ โอ้แต่ ที่เราเห็นไอ้ตรงที่พักบันไดเนี่ยคือเราเป็นคนกลัวอยู่แล้วนะแต่ความอยากรู้อ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมากกว่าความกลัว ก็เลยว่า
ใช่
มองซะหน่อยวะมันปิดทำไมอ๋อมันเคยมีเหตุเกิดขึ้น
อืม
โรงแรมไม่มีกี่ชั้น
มีไปไม่แน่ใจว่ามีหกหรือเจ็ดอะค่ะ
อ่าแต่ละสุดสุดสุดเลยคือชั้นที่ห้าเพราะว่าเลยจากหกไปมันปิด
ใช่ค่ะเขาล็อกเป็นลูกกรงเลยค่ะ
อ้าย ข้างบนเนี่ยคือคงจะไม่เปิดให้เช่าปกติคือก็อาจจะเช่าแค่สองชั้นเนี้ยแต่พอช่องมีปัญหาก็เลยไม่รู้จะเอาห้องไหนก็อ่ะเดี๋ยวให้ชั้นห้าเพิ่มแล้วกันมีห้องว่างพอดี
อืม ใช่ค่ะต้องบอกว่าที่เขาเปิดให้ก็คือเปิดอยู่แค่ห้องเดียวทั้งชั้นด้วยอะค่ะ
เออ อืม อือหือจากปกติจากตอนแรกคือก็ให้ชั้นสองกับชั้นสาม
อ่าค่ะชชั้นสี่ค่ะถึงชั้นสี่
อ๋อสามกับสี่
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ให้หมดเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าปายไม่แน่ใจว่าห้องอื่นอาจจะมีคนเข้าพักเพราะว่าผู้เข้าร่วมงาน
อ๋อ อ่า
บางคนเขาก็มาเช่าอยู่กันเองอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รวมในยี่สิบแปดห้อง
อ๋อ อ๋อ โอเค นะครับก็เลยอ้าวเพิ่มอีกชั้นห้าชั้นหนึ่งก็แล้วกันจริงๆชั้นห้าไม่อยากปล่อยหรอก <laughs> มันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาเปิดให้แค่ห้องเดียวเลย
เออ อือหือนี่ไง
แล้วอืมก็อาจจะเป็นอย่างที่พี่แจ๊คพูดนะคะด้วยความที่ว่าเปิดอยู่ห้องเดียวแล้ว
อืม อืม
อาจจะหาพวกผ้าเปลี่ยนไม่ทันก็เลยไปใช้ผ้าเก่าหรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
อืมค่ะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้เออเพราะว่าอย่างที่ เราน่าจะวิเคราะห์กันถูกนะว่าโรงแรมอาจจะ ไม่ค่อยมีแขกมาพักเต็มขนาดเนี้ย อย่างน้อยมี อากไนมาอ้าอยากจะมาเช่าห้องแต่ขอราคาถูกได้ไหมแต่เหมาเยอะนะก็ ให้ได้ก็ให้ แต่มันก็ถูกถูกเกิน
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เออนะฮะโอเคคุณปายนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับชั้นบนว่างนะคะขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ
นะขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก